อ๋อเนี่ยฝั่งฝั่งโน้นมี อืม เข้าให้ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาอีกเครื่องหนึ่งเข้าก่อน ตามไหนอ่ะ แสงนะแสงกำลังได้นะ อ๋อ ว่าจะเอาอีกเครื่องหนึ่งเข้าไปไหนวะเนี่ย <laughs> ชอบชุดสีเขียวเมื่อกี้อะสวยสวย สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่แวะเข้ามา ที่นี่วัดอรุณราชวราราม เลิฟหนึ่งขอบคุณเพื่อนหนู พามา <chuckles> พาแวบพาแวบ <chuckles> สวัสดีเพื่อนหนูขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามา ได้ยินเสียงไหม
Vô đây. Nãy giờ ngủ mà, ngủ mà cũng mệt đó hả? Hả? Nãy giờ ngủ mà cũng mệt nữa. Mới thấy luôn á.
<laughs> จ้า <laughs> จัดไปจัดไป
Đi quá trời đi ngang qua vậy mà ngồi vậy ngủ. Giờ nãy trên xe cũng ngủ nữa, tao nói ngủ mọi lúc mọi nơi, ở đâu cũng ngủ.
<laughs> ใจร้าย <laughs> ใจ ร้าย
Ờ ngày mai nè.
ลงแล้วทั้งนั้นน่ะโดดลงแล้วทั้งนั้นน่ะ <laughs>
Ờ ngày mai ngày, ngày, ngày ngủ ở đó tối đi.
เออ
My với nó đi.
พามาดูเรือ ส่งของน้อง พามาดู อ่า <chuckles> อยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวมา เธอต้องมาใส่ชุดนะ แล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็น โบสถ์อ่า โบสถ์น้อยนะคะ ของ อ่า สมเด็จพระเจ้าตากนะคะ ที่เขามาลอดโบสถ์กันอ่ะ อันเนี้ย ตรงเนี้ย
ช่างช่างเขาต้องมีผู้คุมด้วยเหรอ
อ่า พี่เคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
มันง่ายกว่าผู้ชายนะ
เนี่ยเวลาเขาถ่าย สวย ยิ่งตอนค่ำๆอ่ะ คนพอค่ำๆอ่ะ คนเยอะเยอะมากเลย